สวัสดีครับพี่เพียนพี่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ เอาบริพามาเบิง ตะเกียบนะครับพี่น้องเอาพืชหน้าแล้งอีก อันหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ จะให้ดูนะครับพี่น้องคร่าวๆนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นตะเกียบแดงนะครับ ตะเกียบซูดานนะครับ ตอนนี้ลูกก็จะดกมากๆแล้วครับห่างครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ จะดกมากๆเลยครับพี่น้องอันนี้เป็นตะเกียบซูดานนะครับพี่น้อง ตะเกียบที่แบบว่า ลูกจะดกมากๆตอนนี้ก็ โอ้ วานในเดือน เอ่อพฤศจิกานะครับพฤศจิกาธันวามกรา กุมภาแล้วก็มามีนาก็เริ่มเก็บทยอยเก็บนะครับ ทยอยเก็บนะครับพี่น้องเนาะ ก็ทยอยเก็บมาตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือนกุมภานะครับพี่น้องเนาะ อันนี้จะดกมากๆเลยครับพี่น้อง นี่แหละ บก ว่านบ่ต้องหลายแล้วครับพี่น้อง ถ้าหลายนี่เก็บบ่ทันให้พี่น้องเก็บบ่ทัน เยอะทั้งหมดก็เป็นข้าวโพดนะครับพี่น้องเนาะเป็นข้าวโพดพี่น้อง อันนี้ก็สวยมากๆนะครับ นี่แหละ ลูกจะสวยมากๆนะครับพี่น้องทยอยเก็บนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละ งามนะครับพี่น้องเนาะ เราเปิดเป็นพืชหลังนานะครับหลังเราก็เก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราก็ไปกระเทาะ ทำเมล็ดออกแล้วครับพี่น้อง ทำเมล็ดออกแล้วก็เราเราก็ตากแดดนะครับตากแดดไว้นะครับพี่น้องเนาะ ตากแดดพึ่งแดดไว้เอาเราก็ เอาไว้ ต้มไว้จำหน่ายนะครับ จำหน่ายก็ ราคาก็จะจะดีมากๆนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นตะเกียบ นะครับเป็นพืชหลังนาชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะที่พี่น้องสามารถเอา ไปปลูกไปว่านได้ครับพี่น้อง พวกนี้ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องทำอะไรนะครับพี่น้องว่านแล้วก็ว่านเลยเขาจะ ขึ้นดีมากๆนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เก็บนะครับ เก็บแล้วนะครับพี่น้อง ทยอยเก็บนะครับดกมากๆนะครับพี่น้อง ครับดกมากๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นตะเกียบ เราคือคุณประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ผมจะพาเดิน งามครับพี่น้อง แสดงว่า ปุ๋ยดีมากๆนะครับนี่ครับนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าเขาจะ ไอเขาจะเกิด เกิดได้สมบูรณ์มากๆนะครับพี่น้องถ้าเราปลูกถ้างามแห้งก็ใบเขาจะเยอะแต่ตอนนี้ใบใบใบร่วงนะครับพี่น้อง บางบางอันก็จะร่วงนะครับถ้าทำนะครับ ตอนนี้เมล็ด นี่ครับพี่น้องถ้าสนใจใครสนใจอยากจะปลูกก็บ่ยากหรอกครับพี่น้องก็ถามหาหรือว่า เอ่อ search ใน Google ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะก็จะ มีเมล็ดจำหน่ายแต่ที่ที่ของตาประมวลก็ <coughs> เมื่อแล้วครับว่ามีลอยจังน้อยพุ่นละครับ ก็จำหน่าย ก็ราคาก็บ่แพงแล้วครับพี่น้องอันนี้เพราะว่าหนึ่งกำมือนี่สามารถ อ่าแบบว่า เต้ามันเอามาบ่หลายเลยครับ เอามาแค่ประมาณสัก ถ้า ถ้าจำบ่ผิดอยู่ประมาณสัก สักร้อยเม็ดเนี่ยร้อยเมล็ดนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่า มหาศาลครับเขาจะเกิดดกมากๆครับพี่น้อง ดกมากๆครับแค่ปีเดียวนี้สามารถขยายพันธุ์ได้ โอ้มหาศาลนะครับพี่น้องนี่แหละ ตาประมวลก็อยากให้จะลองทำดูนะครับ ถ้าเป็นใครจะทำเพื่อล้างนาก็ไถแต่ปัญหาของของเขาก็คือวัวเขาจะชอบมากๆนะครับ ทั้งนั้นเราก็ต้องป้องกันอยู่วัวพวกวัวพวกควายนะครับพี่น้อง เยอะนอกนั้นก็แมลงก็บ่ใครมีหรอกครับบ่ใครรบกวนนะครับ นี่อย่างต้นนี้ก็จะดกมากๆเลยครับพี่น้อง ดูดิ นี่แหละถ้าเขาเข้างามๆเนี่ยครับเขาจะแตกดกมากๆนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละ อันนี้เขา เขาวานหลังนะครับวานหลัง ประมาณเดือนธันวานะครับตอนนี้แต่ถ้าให้ดีถ้าเริ่มตั้งแต่เดือน เอาข้าวมะลิ น้อยออกแล้วก็ ว่านเลยครับไถแห่ว่านไถ แล้วก็ว่านปั้นก็ดีนะครับไถปั้น มันก็จะดีนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละอยากให้พี่น้องได้ ศึกษาแล้วก็เอาลองไปทำดูนะครับ ถ้าเป็น พี่น้องถ้าเอาไปจำหน่ายก็ ถ้าเราเก็บออกไปแบบนี้ครับ สามกิโลร้อยนะครับพี่น้องเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเป็นส้ม ครับถ้าเรา ทอดเมล็ดออก ก็ทอดเมล็ดออกนะครับแล้วก็ขายสดแบบนี้กิโลละห้าสิบบาทนะครับถ้าตามนั้นแต่ถ้าตากแห้งแล้วนะครับ สองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ไม่ไม่ได้ตะวันบอได้พูดเล่นนะครับพี่น้องเนี่ยเราถ้าเราจะเอาไปจำหน่ายนะครับพี่น้อง ตะวันทำทุกปีนะครับปีนี้ก็ทำ นะครับ นี่ครับ ดกมากๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดกมากๆเลยครับดูสิ เยอะนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่ได้ติดตามได้ทายกันมาตลอดนะครับพี่น้องเนาะ ตาผมว่าก็ทำคลิปดีๆมีสาระให้พี่น้องได้ดูได้ชมไปตลอดนะครับก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ